ยินดีต้อนรับท่านผู้เกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ เข้าสู่นะครับงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2567 วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ครับหน้าบริเวณโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ยินดีต้อนรับท่าน
โอลิมปิก
กับเรียนท่านยุทธพรพิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่าน พันตำรวจเอกคเชนยืนยง ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ท่านปลัดจังหวัดขอนแก่น ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดขอนแก่น ท่านหัวหน้าหน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน และที่สำคัญ พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น สำหรับขบวนแห่ในวันนี้ ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญไฮไลท์หนึ่ง ซึ่งสะท้อนถึงความเป็นมาของพี่น้องชาวขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม และความเป็น หัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ ซึ่งขบวนแห่ในวันนี้ ประกอบด้วย ขบวนเทิดพระเกียรติ ขบวนแห่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่เมืองขอนแก่น ขบวนผ้าไหม ขบวนมวยไทย และขบวนหมอลำที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ซึ่งพวกเราจะได้พบกับความม่วนซื่นโฮเซล อันเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวขอนแก่น ถิ่นหมอแคน แดนหมอลำ ผมเชื่อว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จะเป็นการส่งเสริม ให้วัฒนธรรมและประเพณีของเรา เป็นที่รู้จัก ในระดับประเทศและระดับนานาชาติ บัดนี้ถึงเวลาแห่งความสุข เวลาแห่งความสนุกสนานของพี่น้องชาวขอนแก่น กับผมและหัวหน้าส่วนราชการ ขอเรียนเชิญดวงใจพี่น้องชาวขอนแก่นทุกดวง มาพร้อมใจกันเปิดงาน ขบวนแห่ เทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปีพ.ศ. 2567 ณ บัดนี้ครับ ขอกราบขอบคุณครับ